สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับ วันนี้ก็มีสินค้ามานำเสนอเช่นเคยนะครับผม นี่จะเป็นเจ้าตัว iPhone X นะครับ หรือ iPhone สิบ นะครับผม iPhone สิบ อะไรนั่นแหละครับผม โอเค ก่อนรับชมคลิปยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม โอเคนะครับ มาดูเครื่องกันเลยเนาะ นะครับ เป็นสีขาวนะครับ เป็นสีขาว สภาพก็เนี่ยนะครับประมาณนี้ เป็นรอยบ้างเล็กๆน้อยๆครับ ไม่ใช่เล็กๆน้อยๆสิ มันเป็นรอยเรื่องปกติของตัวนี้เนาะ ใส่เคสนี่ก็มองไม่เห็นแล้วนะครับ แต่เป็นรอยของเขาเองนะครับ เป็นปกติเนาะ แต่ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหากับการใช้งานแต่อย่างใดนะครับ ตัวเครื่องปกตินะครับ โอเค มาดูถึงแบตเตอรี่ก่อนแล้วกัน แบตเตอรี่ตัวนี้จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถ้าถามว่าใช้งานได้อยู่ไหม ใช้งานได้อยู่ครับ ปกติครับ อาจจะชาร์จเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะฮะ แต่ก็ใช้งานได้ปกติครับ ก็นี้ฮะ เป็น iPhone XS เนาะ พูดผิดนะครับ ไม่ใช่ iPhone X <laughs> ต้องขออภัยด้วย เป็น iPhone XS นะครับ XS หกสิบสี่ กิกนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวที่แบบ สักครู่นะครับ อ่า นี่นะฮะ iPhone X เนาะ เครื่องไทยนะครับ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะฮะ ใส่ซิมอะไรก็ได้นะครับผม โอเคนะครับ ก็มาเรื่องของเสียงเนาะ ชึบ เสียงทำงานได้ปกติเนาะ นี่ลำโพงบนนะครับ นี่ลำโพงล่างนะครับ ก็ยังคงใช้งานได้อยู่นะครับผม อาจจะเบาไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะ แต่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ มาดูถึงเรื่องการถ่ายรูปเนาะ หรือการถ่ายภาพนั่นเอง นี่นะฮะ ชึบ อ่า นี่นะฮะ ยังโฟกัสได้ปกติเนาะ อ่า ผมลองถ่ายเลยนะครับ อันนี้คือภาพที่ถ่ายนะฮะ ภาพที่ถ่ายก็ชัดตามแบบฉบับของปกติของเขานะครับผม โอเค อันนี้มาถึงกล้องหน้านะฮะ กล้องหน้าของเขา อ่า นี่นะครับ อันนี้ภาพที่ถ่ายได้นะครับ กล้องหน้านะครับ ก็ยังถ่ายได้ปกติอยู่นะครับ ครับ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับเจ้าตัว iPhone XS นะครับผม อุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับ ก็จะเป็นตัวหัวชาร์จแล้วก็สายชาร์จนะครับ ก็เท่านี้เนาะ ถ้าใดสนใจนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดที่หน้าเพจได้นะครับ ทั้งรายละเอียดของตัวเครื่องแล้วก็เกี่ยวกับราคงราคาสปงสเปคอะไรต่างๆนะฮะ เราจะลงที่หน้าเพจให้ครบถ้วนเลยนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เท่านี้กันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ